ใหม่ ดาวิกาส่งของขวัญให้กับน้องโพค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักจนแฟนคลับเนี่ยให้ใจเป็นเต็มๆแล้วล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของหนุ่มชาคริตแย้มนาม มักจะออกมาเผยให้เห็นถึงวิธีการเลี้ยงบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนแบบบ่อยครั้งแถมล่าสุดภรรยาสาวอย่างแอนพยิลายังพาบุตรไปทำไร่ทำสวนเป็นประจำจนน้องโพนั้นกลายเป็นคนที่รักธรรมชาติไปแล้วล่ะค่ะและทำเอาหลายคนชื่นชอบในครอบครัวนี้ก็จะเป็นเพราะว่าหนุ่มชาคริตเขาเริ่มอยากจะเป็นชาวสวนแบบเต็มตัวแต่เจ้าตัวเองก็ยังไม่ทิ้งงานในวงการบันเทิงนะคะและแต่ละหน้าที่ที่หนุ่มชาคริตทำออกมานั้นสมบูรณ์แบบเลยล่ะค่ะและเมื่อผลผลิตในไร่เริ่มที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วชาคริตเองก็มักจะชวนสาวแอนนั้นมารีวิวจากของในสวนตัวเองพร้อมทั้งช่วยกันแพ็คของขายนับว่าเป็นภาพที่ใครหลายคนนั้นแทบจะไม่คุ้นหูคุ้นตากันเลยล่ะค่ะและในวันนี้เองเราจะพาทุกท่านนั้นมาชมค่ะสำหรับในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นวันเกิดของน้องโพนะคะสาวใหม่ดาวิกาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ส่งของขวัญมาให้หนุ่มน้อยคนนี้ค่ะสำหรับสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่และน้องโพหลังจากทั้งสองพบกันและสนิทกันมากขึ้นจากการถ่ายทำละครเรื่องวันทองเวอร์ชันปี 2020 ที่ชาคริตแย้มนามเองมักจะพาน้องโพไปกองด้วยไม่นานมานี้เพจบักโพแย้มนามโพสต์คลิปวิดีโอความน่ารักระหว่างน้องโพและใหม่ดาวิกาค่ะเป็นแคปชั่นต้องบอกเลยนะคะว่าคู่นี้เนี่ยเขาเริ่มศึกษาดูใจกันมาแล้วนะครับน้าใหม่รักแรกของหยองคอยติดตามความรักของคู่นี้กันไปเรื่อยๆนะครับแฮชแท็กถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักซึ่งในคลิปเองมีบทสนทนาที่บอกเอาไว้ค่ะว่าจะคุยกับน้องโพทำไมถึงจะอยากคุยกับน้องโพใหม่ก็บอกว่าจะคุยกับน้องโพน้องโพว่างหรือเปล่าไม่รู้ใหม่ก็บอกว่าน้องโพอาจจะติดงานเดี๋ยวลองถามคุณแม่แอนให้ก่อนนะน้องโพเองก็บอกว่าคุยกับน้าใหม่อยากคุยกับน้าใหม่หรอน้องโพยังมองอีกนะคะว่าคุยกับน้าใหม่แล้วจะคุยว่าอะไรคุยกับน้าใหม่งั้นยิ้มหล่อให้หน่อยยิ้มเท่บอกคิดถึงหน่อยน้าใหม่ติดงานเดี๋ยวจะค่อยคุยกันนะครับเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่น้องโพที่หลงรักน้าใหม่นะคะแต่น้าใหม่เองก็หลงรักน้องโพไม่ใช่น้อยเลยล่ะค่ะ